วันนี้มาอยู่กันในแมปปีศาจนอกคอกซึ่งวันนี้เราจะมาปะทะกับคุณจีโน่นะครับ คุณพร้อมหรือยังครับคุณจีโน่
พอไหมครับ
เอ้ยคุณจีโน่บอกว่าพร้อมแล้วนะครับเออสามสองหนึ่งเริ่ม โอ้โหโอ้โหโอ้เก่งจังเลยวะใช้ตัวนี้ผมโคตรไม่ชอบเลยโกงมากไอตัวเนี้ย ฟันไปหนึ่งที ป้องกัน
ที่จะหาตัว
แล้วผมสู้กับคุณจีโน่อยู่ครับ
นี่ที่ ที่เนี่ยที่เสียง
แล้วฟันไปครับ ป่าไม่โดนครับ
หายไป
ป่าไม่โดน นี่ครับ อุ้ยเชิด คุณจีโน่ก็มีฝีมือนะครับ โคตรมีฝีมือเลย เพราะว่าตัวที่โคตรโกงอ่ะ ตัวนี้โคตรโกงไง โกงชิบหาย อือเป็นยังไงปอป้องกันอย่างเดียว มันแต่ป้องกันอะ พุ่งมาหาปุ๊บกระโดดไปทางนี้ โอ้ยโดนเตะ หาย
ผมอยู่ข้างหลังจ้า
ผมต้องหาที่อยู่ข้างหลัง ตุ๊บอุ้ยเชิด
กดไม่ทันหรอกค่ะ ตัวที่มาตกใจ โอเค
ตึ๊บพุ่งไปฟันครับแล้วก็
หัวทำไม
ป้องกัน แล้วยังไงต่อแล้วครับ ก็ตีมาแบบรัวๆ
โอ้
เลยนะครับ โอ้โหผมเลือดห้าสิบเลยนะครับ
ทุกคนใจเล่
ครับใช้อันนี้ใส่ครับ ตึ๊บ ใส่ไปหนึ่งทีครับหล่นเลยนะครับ
ไหนไม่ขึ้น
ป้องกันครับไม่รู้อยู่ไหนครับตอนนี้คุณจีโน่
ผมอยู่บน
ผมอยู่ล่าง
เจ้าอยู่ล่าง
มาล่างก่อนเถอะ
เงินไปอีกชั้นหนึ่งครับ ดูครับดูครับเพื่อนดูครับเพื่อนดูนั่น อายุอือ
ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ วิ่งหนีก่อนนะครับ วิ่งหนีก่อนสุดชีวิตเลยนะครับ โอ้ย
ไม่สู้กันเลย
สู้กันที่นี่นะครับ ผมใกล้ตายแล้วนะครับ
เลือดเท่าไหร่
เลือดสามสิบเอง
เลือดก็เอาสิบเอ็ด โอ้โห ก็ฝัน เป็น เพลงใครวะ อืม เงียบเสียงเลยเด็กนั้นไอ้ไอ้ผมอัดตามมาไม่เงียบเสียงเลย นะครับทุกคน ไม่ เงียบเสียง นะครับทุกคน
ผมสู้กันแบบเมามันมากเลยครับ แต่ผมแพ้แน่นอนนะครับ ใช้ตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเลย
มันมีใครก็ไม่รู้ครับดูดิมาเรื่องวะ ไอ้นี่ก็มาเรื่องวะ ลุมกันก่อนดิครับดู มันหาเรื่องกันแล้วอ่ะ ผมไปหาเรื่องมันต่อ
อือหือสู้กันมันเลยนะครับตอนนี้โอ้ย
อืม
ผมกำลังจะตายอยู่แล้วนะครับ
เรื่อง เลือดตัว ติดลงมา เอาเลือดเท่าไหร่อ่ะ
เลือดเจ็ด
มันช่วยหา
เออชิบหายผมโดนคอมโบมันครับ ชิบหายแล้วผม โอ้โหดิสโก้โอ้ยเช็ดว้าว ตายเลยนะครับ ไอ้นี่ค่ะ ผิดคน เอ็งใช้ผิดคนไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่ผมทำไม
ใช่เจ้าเป็นไหน
เอ็งไม่ใช้ใส่ผมทำไมเนี่ย
ไอ้จอย ไอ้จอย เอามานี่ เอามาเลยไอ้จอยไอ้จอย
มันสู้กันอย่างมันเลยนะครับ
ผมวิ่ง วิ่งแล้วผมวิ่งหนี นี่คือตัวของผม
จากนั้นจีโน่ก็พาผมไปนะครับ และไอ้นั่นกับไอ้นั่นก็สู้กันต่อแบบมัน
บ๊ายบายนะจ๊ะ จะไม่ได้จ้ะ ผมมาช่วยชีวิตคุณ
โอเค ผมก็ไปที่น้ำตกแล้วครับ ก็คือที่ลับนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อนนะแป๊บนึงมาสู้กันใหม่ แต่ว่าผมเปลี่ยนตัว มันไม่ดีครับ
หนึ่ง สามสี่ โอเค มา
สาม สอง อันหนึ่งขาไปแตก
หนึ่งสามสี่ มันมีที่รับอยู่นะครับดูมันอยู่นี้ครับ
ครับ
อยู่ในรูปภาพแมว ผมฆ่าตัวตายไม่มีใครรู้หรอก เอ๊ะ ผมตายซะแล้ว
คุณจะใช้ตัวอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมใช้ปันความรัก
เออผมใจ
ใช่ครับ
อ้าวผมใจปากความมากเลย ไปมาเลย
มิซิลิผมมิซิลิกับวีเอสกับใครเอา สามสองหนึ่งเริ่มได้พุ่งไปครับฟันครับ คุณจีโน่ฟันก่อนเลยนะครับ พุ่งไปฟันกับผมฟันก่อนแล้วแล้วยังไงต่อนะครับ ฟันไม่โดนพุ่งไปฟันครับ กระโดด
โคตร
ยังไงพุ่งไป
โคตรมันเลยนี่ก็เกี่ยวได้ไงนะ
เมื่อกี้ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักมันครับ แต่ก็พุ่งไปฟันมันนะครับให้หล่นไปอย่างมายุ่งแถวนี้นะครับคนกำลังจะสู้กันนะครับคุณจีโน่พุ่งไปครับผมพุ่งไปฟันนะครับไม่โดนนะครับไอ้นี่มาช็อตผมทำไมวะ
มันชดอ๋อ
มัน
แย่งตัวข้าวอ่ะ
มันก็เกี่ยวอะไรของเขาแล้วผมก็พุ่งไปฟันนะครับแล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะครับเพื่อหลบ skill ของมัน
อื ม เย้
แล้วก็พุ่งมา ต้อง วี เอส กับฮันเทนงูกันเหรอเนี่ย
ข่าวมาก
ผมฟันรัวๆเลยนะครับ
อ้าอ้าโดน
เพราะว่าทางคุณจีโน่คุณจีโน่ครับลุมมันก่อนเลยคนเดียว นี่ครับ ปึ๊บยังไม่โดนมันวิ่ง
ผมก็หล่นไปตามอีก
มันแอบวิ่งหนีพวกเราสู้กันต่อเลยนะครับคุณจีโน่
มาเลยตรงนี้
ต่อเลยนะครับ
มาที่สนามดีกว่า
คุณจีโน่ว่าอยากสู้กันตรงนี้นะครับ อุ้ยเช็ด
พลังที่ห้าครับอวดไหม
ครับพุ่งไปฟันแล้วก็
พลังที่ห้า
อุ้ย
บอกแล้วว่าพลังที่ห้าโคตรโหด
กัน
ครับ
ตอนนี้พวกเราสู้กันอย่างเมามัน
โคตรตึงอะครับพลังที่ห้า
บ้าบินมาก
พลังที่ห้าโคตรตึงอะครับ
ตอนนั้น ผมก็สู้กับคุณจีโน่ไปอย่างเมามันนะครับสิบห้านาทีครับ
ผมนอนสี่ทุ่มนะครับกับ
โอ้ยผมโดนแต่พลังเนี้ย นี่ครับพุ่งไป ฟันครับ
กระโดดผมที่ ผมแอบอยู่ข้างหลังจ้า
ผมก็สู้กับคุณจีโน่แบบเมามันมาก
อืม
ดูคุณจีโน่กันเลยนะครับเป็นตัวปิวเลย
อุ้ยมาโดนอ่ะ
ไม่โดนผมเลยนะครับ
ไอ้นี่ก็ไม่เงียบเสียง ไอ้วาตมาไม่เงียบเสียงอะผมอยู่นะไอ้ตัววาตมา มันกี้ในโทรศัพท์แล้วครับทุกคน
ครับพุ่งขึ้นบนนี้ครับ
นี่มีอะไรของคุณด้วย
ครับฟันไปครับ ก็สู้กับคุณจีโน่อย่างมองมาตอนไหนจบก็ไม่รู้นะครับ
ไม่ดู
เอาครับเอาครับ
โอ้โห
อ่ะอุ้ย ฟันไหมล่ะ ขึ้นไปครับ ยังไงต่อครับ ฟันยังไงต่อครับ
อืม
ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ฟาดข้างหลัง
อืมดู
ป้องกันก่อนนะครับป้องกันก่อนนะครับ ป้องกันนะ พอมาถึงครับ ชึบไม่โดนว่ะ ชึบ ไม่โดน ขึ้นข้างบนนี้ ยังไงครับ อยากจะฟันให้โดนสักรอบนะครับไม่โดนเลยนะครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่เคยโดนผมเนี่ยหนึ่งร้อยกันอยู่เลยเนี่ย จริงๆแล้วก็วิ่งไปนะครับ
ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
อาตมาก็ อาตมาก็
วิ่งเร็ว
ไม่โดนผมเลยนะครับ
ดูดูผม ดูผม ผมก็โดนรับตี มาผมมามาผม
ผมก็สู้คุณจิโน่ไปอย่างมันอีกสี่นาทีสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
ใครวะ ผมขอฆ่าตัวตายก่อนเพื่อนเลย เฮ้ยผมไม่ได้เปิดหน้าโง่ โอ้ยอย่า
คุณจิโน่ก็กำลังหลบหนีผมก็จะไปฆ่าคุณจิโน่กันนะครับ
โอ้ผมฆ่าตัวตายเลย เอ้ยผมฆ่าตัวตายผมบอกว่าฆ่าตัวตาย
นี่ครับเดี๋ยวผมจะฆ่าคุณเองครับ
ผมเปลี่ยนตัว
นี่ไงเดี๋ยวผมเปลี่ยนทำให้คุณเปลี่ยนตัวได้เองนะครับ
แต่ผมหมดมาเอง
ตบฟันไปเลยนะครับ คุณจีโน่อยากเปลี่ยนตัวนะครับ
โอ้โหถ้าไม่ตายไม่จะอ่าพอฟันโดนโน่ทีเดียวเตะ
ตาย เป็นตัวขาดเลยนะครับ
ผมจะแบบนี้
และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ว้าผมด้วย
เอาครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าจะสนุก แต่ผมไม่สนุกเลยผมว่า